สนับสนุนโดย ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง ตราแม่ครัวฉลากทอง
สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ช่วงนี้เราจะมาดูกันว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านไปสู่การระวังภัยในวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างไร ไปเริ่มที่การดูปัจจัยควบคุมอากาศที่จะกระทำกับเรา เพื่อให้เห็นภาพของสิ่งที่เกิดขึ้นตามมานะครับก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าครับความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนสัญลักษณ์รูปตัว L นะครับยังคงปกคลุมไทยตอนบนอยู่นะครับทำให้ทั่วไทยจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวตอนกลางวันขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ก็ยังพัดนำความชื้นจากทะเลเข้ามาในบริเวณอีสานตอนล่างภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออกประกอบกับยังคงมีแนวของลมตะวันตกเฉียงเหนือและลมใต้พัดเข้าไปอยู่ในบริเวณอีสานตอนบนอยู่นะครับแบบนี้เรื่องของฝนฟ้าคะนองทางตอนบนของประเทศนั้นยังมีได้แต่แนวโน้มจะลดลงกว่าในช่วงวันสองวันที่ผ่านมานะครับสำหรับภาคใต้ครับยังมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้าไปปกคลุมอยู่นะครับแถมมีลมทางตะวันตกเฉียงเหนือพัดเข้ามาด้วยฝั่งอ่าวไทยจะมีฝนน้อยส่วนฝั่งอันดามันก็จะเริ่มมีฝนเพิ่มขึ้นบ้างแต่ยังเล็กน้อยอยู่นะครับเพื่อเตรียมจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์นี้ได้นะครับ จากสภาพปัจจัยควบคุมอากาศเป็นแบบนี้จึงนำไปสู่การเตือนภัยสภาวะแวดล้อมเพื่อสัปดาห์ที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ครับ อันดับแรกนะครับเตือนคุณผู้ชมให้ระวังอันตรายจากความร้อนตอนกลางวันกันต่อนะครับด้วยการหลีกเลี่ยงการทำงานหรือการทำกิจกรรมกลางแจ้งเป็นเวลานานครับในช่วง สิบเอ็ด โมงถึงบ่ายสามเนื่องจากความร้อนสุดที่จะเจอของแต่ละภาคนั้นยังหฤโหดอย่างยิ่งครับภาคเหนือจะเจอร้อนได้มากสุดถึง สี่สิบสาม องศาภาคอีสานภาคกลางและภาคตะวันออกนั้นเจอร้อนสุดที่ สี่สิบเอ็ด องศาภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยเจอร้อนสุดที่ สี่สิบ องศาครับกทมปริมณฑลเจอ สามสิบเก้า องศาและภาคใต้ฝั่งอันดามันเจอร้อนน้อยสุดครับที่ความร้อนสูงสุดที่ สามสิบแปด องศาครับเมื่ออากาศยังร้อนแบบนี้ก็แน่นอนครับเวลามีฝนจะเป็นฝนแบบน้องๆพายุฤดูร้อนคือมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกได้นะครับขอให้ระวังอันตรายในพื้นที่ตอนบนๆของประเทศด้วยครับความเสี่ยงนั้นมีไม่เยอะครับแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่โดยที่อีสานเป็นบริเวณที่เสี่ยงจะมีลูกเห็บตกมากที่สุดนะครับ งั้นมาเช็คฝนกับแซกสามร้อยหกสิบองศาพฤหัสบดีที่ สิบแปด เมษายนครับตลอดช่วงเช้าไม่มีฝนมากวนใจทั่วไทยเลยนะครับแต่ตกบ่ายภาคตะวันออกครับแถวชลบุรีพัทยาระยองจะมีโอกาสมีฝนตามชายฝั่งทะเลก่อนนะครับจากนั้นช่วงเย็นภาคตะวันออกครับก็จะมีฝนหลายพื้นที่เลยครับชลบุรีระยองจันทบุรีตราดและสระแก้วภาคใต้ก็แถวเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองพังงานนราธิวาสส่วนตอนบนๆของประเทศก็จะเสี่ยงฝนตามแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายรวมถึง เอฟ ซี สปป.ลาวเหนือของผมด้วยนะครับจากนั้นช่วงค่ำจนถึงดึกความเสี่ยงฝนก็จะหมดไปทั่วประเทศเลยครับ สำหรับการเตือนแสงอาทิตย์ตั้งฉากตอนเที่ยงวันแบบรายวันนะครับก็บอกคุณผู้ชมเพื่อให้ระวังความร้อนตอนกลางวันครับพฤหัสบดีที่ สิบแปด เมษายนพบว่าแนวแสงตั้งฉากขยับสูงขึ้นมาเรื่อยๆอีกนะครับอยู่ที่ชุมพรและระนองแล้วแต่ด้วยการมีทะเลขนาบสองด้านแล้วก็ยังคงมีเรื่องของโอกาสมีฝนมาช่วยลดร้อนได้บ้างจึงทำให้ทั้งชุมพรและระนองยังไม่เจอกับอากาศที่ร้อนจัดมากๆเกินไปนะครับ ปิดท้ายกับการเตือนฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ภาคเหนือยังคงอยู่ในระดับที่อันตรายต่ออีกถึงวันเสาร์เลยนะครับจากนั้นสถานการณ์ต่างๆจะดีขึ้นหน่อยครับส่วนการนับถอยหลังการสิ้นสุดฤดูแล้งอย่างเป็นทางการของไทยประจำปีนี้ในวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด เมษายนก็จะเหลือเวลาอีก สิบสาม วันหรือไม่ถึง สอง สัปดาห์ครับก็จะจบฤดูแล้งแล้วอดทนกับการบริหารจัดการน้ำในช่วงเวลานี้กันหน่อยนะครับ และนี่คือภารกิจ Go Green ประจำวันนี้คุณผู้ชมสามารถร่วมเป็นเครือข่าย Go Green ไปด้วยกันด้วยการติดตามผมทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับในช่วงของข่าวภาคค่ำตั้งแต่ สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปและนี่คือโฉมใหม่ของการขับเคลื่อนสังคมไทยครั้งสำคัญกับสถานีเพื่อความมั่นคงทางสิ่งแวดล้อม Channel ไฟว์ Go Green พบกันใหม่พรุ่งนี้เพราะนี่คือ สามร้อยหกสิบองศา Go Green สวัสดีครับ